ซูชิดูน่ากิน เมื่อมีชั้นวาง ดูดีครับผม วิธีทำ ทำยังไง เราไปดูกันครับ
สวัสดีครับ พบกับนิดหน่อย Diy กันอีกแล้วครับท่าน หายไปสองอาทิตย์ได้มั้ง ไม่ได้อัดมาตั้งนานครับผม วันนี้เหมือนเดิม แมวชั้นวางซูชิครับผม วิธีทำไม่ยาก รอบนี้ง่าย ขนาดผมไม่ได้เรียนมานะครับผมทางด้านช่างก็ดู YouTube เอาเอาทำง่ายๆ ลองไปดู ไป
เริ่มต้นจากการตัดหัวไม้ให้ได้ฉากก่อน เสร็จแล้วเรามาตัดไม้ให้ได้สิบเซน เพื่อเป็นชั้นวางของซูชิ ให้ได้หกชั้นครับ เสร็จแล้วพร้อมฐาน แล้วก็ขั้นตอนนี้ครับผมขัดครับผมขัด ใส่เครื่องป้องกันด้วยนะครับผม สุขภาพเราตาเรา สังเกตผมจะเอาพลาสติกล้อมรอบไว้เพื่อกันฝุ่นไม่ให้ไปรบกวนเพื่อนบ้าน ขัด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 ไปขัดไปขัดไปขัดไปดูสภาพ เสร็จแล้วเราเอาไม้ที่เราตัดขนาดสิบเซนมาประกอบด้วยปืนลม ทากาวก่อนครับ ก่อนยิงทุกครั้ง เพื่อเพิ่มความแน่นหนา ประกอบขึ้นเป็นชั้นขั้นบันได ยิงนี่เรายิงจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะครับผมจะได้ไม่ต้องเห็น เอ่อรอยตะปู ถ้ายิงจากด้านบนก็ต้องใช้สีโป๊โป๊ปิดรอยตะปู แต่ยิงจากด้านล่างก็จะจะสวยกว่า ประมาณสองเซนนะครับผมที่ซ้อนกันชั้นแต่ละชั้นบันได ก็จะเหลือพื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณแปดเซน ขั้นบันไดเสร็จแล้วนำฐานมาวาง ด้านล่างและยิงด้วยตะปูลม ก่อนยิงก็เหมือนเดิมครับผมทากาวเพื่อ เพิ่มความ ยึดแน่น แล้วเอาค้ำหลังไว้กัน ขั้นบันไดเราตกมา ทากาวแล้วก็ยิง ง่ายๆครับผมงานง่ายๆครับผม เสร็จแล้วครับผมนี่ชั้นวางซูชิของเรา โอ้โหสวยงาม เห็นลายไม้ครับขัดลงมาแล้วลายไม้ก็จะสวยแบบนี้ ขาวจั๊ว ครับผมเสร็จแล้วเราก็ไปลง แลกเกอร์เคลือบ นี่เป็นไงล่ะชั้นวาง
เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ง่ายใช่ไหมครับเอ้ยไม่ใช่สิไม่ยากใช่ไหมครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกหมดแล้ว วิธีการทำก็ไม่น่าจะ ยากมากนัก ถ้าใครไม่มีเลื่อยแบบผมก็ใช้เป็นเลื่อย เลื่อยมือหรือว่าเป็นจิ๊กซอว์ก็ได้ เครื่องมือพื้นฐาน ช่าง น่าจะมีอยู่ ติดบ้าน คุณผู้ชมผู้ชายทั้งหลายหรือผู้หญิงที่สนใจงาน Diy เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะครับผม แต่ที่สำคัญครับผมเหมือนเดิม จะทำอะไรต้อง safety อุปกรณ์ต้องพร้อมถุงมือแว่นตาอุปกรณ์กันฝุ่นนี่ รักษาสุขภาพด้วยครับผม อย่าให้ สิ่งพวกนี้มาบั่นทอนชีวิต โควิดก็มากพอแล้ว ต้องระวังนะครับผม งานพวกนี้เป็นงานไม่ได้ยากมากนัก ใครๆก็ทำได้ครับผมถ้าสนใจ ขนาดผมนี่ผมก็ไม่ได้เป็นช่างนะครับผมก็ดูจาก YouTube อาศัยศึกษาเอา แล้วก็ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาลองทำดูแต่ต้องศึกษานะครับผมว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้เนี่ย มันอันตรายมากน้อยเพียงไหน ต้องดูว่า ข้อดียังไงข้อเสียยังไงวิธีการทำใช้ยังไง ที่สำคัญ ต้องมีเครื่องมือ safety ตัวเองให้ดีครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปเลยครับบ๊ายบาย